สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะฮะ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการ ทดลองนะครับหรือว่าทำการรีวิวนะครับ ค่า possession game หรือว่าค่าความสนิทนักเตะกับโค้ชนะครับอย่างเช่น เป๊ปนะครับผมมีค่า possession ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับนี่คือค่าค่าพลังที่เก่งที่สุดของเป๊ปนะครับคือสไตล์นี้นะครับแล้วโรนัลโดของผมนะครับไม่ได้อัพเลยนะครับเริ่มต้นที่ หกสิบ นะครับแต่ว่าใช้นักเตะเพื่อนร่วมทีมนะครับในการ balance ค่าพลังนะครับ ให้ ค่า play team นะครับเป็น เก้าสิบเก้า เห็นไหมครับทางขวามือนะครับรูปโล่นะครับ เก้าสิบเก้า นะครับซึ่ง โรนัลโดก็ยังได้ boost เต็มอยู่นะครับ ยังได้ boost กับเพื่อนเต็มอยู่นะครับผมแล้วก็ อยากรู้ว่านะครับไอ้ค่าเนี้ย possession game ของนักเตะนะครับถ้าไม่ ไม่ เก้าสิบเก้า หรือ เก้าสิบ บวกเล่นกับโค้ชคนนี้จะเป็นยังไงครับจะเอ๋อไหมจะจะแบบเหวอเวอหรือว่าจะเล่นดีไหมนะครับแต่ว่าผมต้องพูดก่อนนะผมลองเล่นมาหลายตามากนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีผลกระทบแม้แต่อย่างเดียวนะครับสำหรับผมคือไม่เลยสำหรับผมคือปกติโรนัลโดมันก็เล่นแบบนี้ตัว เก้าสิบเก้า ผมก็เล่นแบบนี้ตัว หกสิบ ผมก็เล่นแบบนี้นะครับ คือค่า play style นะครับแทบไม่มีผลเลยแต่ผมจะไปกดออนไลน์ให้ดูนะครับว่าโรนัลโดนะครับอัพไม่อัพไม่อัพ position game นะครับจะเป็นยังไงนะครับลงแค่ stat นะครับทำให้โรนัลโดผมมีพลังถึง เก้าสิบเก้า นะครับแล้วทำไมถึงพลังโรนัลโดมันถึงมี เก้าสิบเก้า ลองไปดูคลิปเก่านะครับก็คือ ผมไม่อัพ ค่าความสนิทกับโค้ชเลยนะครับอัพพลัง stat ล้วนๆนะครับก็ทำให้โรนัลโดผมขึ้นเป็น เก้าสิบเก้า ได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปกด rank กันเลยแล้วกันนะครับเออไม่ใช่ rank สิ online match นะครับผม มาผมหน้าออนไลน์ครับกดจับคู่ไปเลยครับ จับคู่โหมดใหม่นี้นะครับผมก็ มันดีนะตรงที่ว่าเวลาจับคู่ได้ใช่ไหมครับมันจะขึ้นสัญญาณอินเทอร์เน็ตของฝั่งตรงข้ามให้เราดูนะครับว่า สัญญาณเขาดีไหมถ้าสี่ขีดดีไม่สะดุดไม่กระตุกนะครับถ้าสองขีดนี่ก็ต้องวัดดวงหน่อยว่าอาจจะมีกระตุกบางช็อตหรือว่าอาจจะมีบางช็อตที่มันอ่าเน็ตเขาตกมันก็จะกระตุกนิดนึงนะครับผมว่าค่อนข้างดีเลยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นกับเขาไหมหรือเราจะไม่เล่นนะครับผมก็ เลือกได้นะครับดีตรงนี้ถือว่าปรับปรุงมาดีขึ้นนะครับ แต่เรื่องการออกเกมมีแพ้มีชนะอันนี้โมฆะอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมยังรู้สึกว่าไม่ได้ปรับนี่ครับผมค่าอินเทอร์เน็ตของเขาเต็มสี่นะเต็มห้าเลยนะครับกดเลยครับผมสัญญาณดีครับ ถ้า <coughs> สัญญาณไม่ดีมันจะขึ้นแบบ สองขีดสามขีดนะครับผมใครเดี๋ยวผมเจอบ่อยเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆอ่ะตอนที่แบบ เราช่วงมืดๆนะครับเจอบ่อยมากนะครับสัญญาณตก อันนี้เหมือนรอฝั่งเขากด confirm นะถ้าเขาไม่กด confirm เราก็ต้องรอจับคู่ใหม่นะครับ นี่ครับผมจับใหม่อีกแล้วครับอืม กด process ไปครับ โอเคผมเจอเป็นบาร์เซโลนาครับ แล้วแผนใหม่นี้นะครับผมเราสามารถดูทีมฝั่งตรงข้ามได้ยันสำรองเขาเลยนะครับโรนัลโดผมก็ อยู่ในระดับปานกลางครับไม่ฟิตนะครับ เขามีโรนัลโดด้วยครับผม กาก้ามีอะไรแต่ว่านักเตะเขาดูไม่ได้ up level เลยนะครับไม่มีแสงเลยนะครับ แล้วผมจะบอกว่าผมสามารถอัพเลวานให้เป็นหนึ่งร้อยได้นะครับนี่เลวานเลเวลหนึ่งร้อยนะครับเราใช้โรนัลโดเหมือนเดิมดีกว่านะครับ เลวานนี้นะครับวิธีอัพก็คือไม่อัพไม่อัพค่าความสนิทโค้ชเหมือนกันครับอัพแค่ status เท่านั้นนะครับเป็นตัว base ธรรมดาธรรมดานะครับผมโอ้โหธรรมดากูลิ้นพันซะแล้วตัว base ธรรมดาครับแต่ว่า ไม่อัพค่าความสนิทโค้ชเลยนะครับหรือว่าอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร play style ของนักเตะนะครับ ไม่อัพเลยนะครับ ไปอัพ stat อย่างเดียวนะครับผม มาครับผม เริ่มเกมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในสนามครับนะครับผมนี่ฮะ ยังคิดถึงตอนภาคแบบเดิมๆอยู่นะครับ อันนี้ผมจะอาจจะยังไม่ภาคเน้นสนุกอะไรมากนะครับเน้นแบบมาเล่นให้ดูนะครับว่าโรนัลโดผมจะเป็นยังไงครับจะเอ๋อแบบเหวออะไรแบบนี้ไหมนะครับ ไปแล้วโอ้โหโดนเช็คล้ำหน้าครับ เห็นว่าจังหวะวิ่งของโรนัลโดก็ยังดีเหมือนเดิมครับอ่ะจ่ายบอลปุ๊บ ปุ๊บโยนครับรอโดจ่ายมาโยนครับปุ๊บเปิดมงไปเลยโอ้โหหลอดม่วงชาร์จนานไปหน่อยครับโดนกระแทกครับ stunning shot นะครับผม stunning ในการส่งนะครับแม่งโคตรแม่นยำนะผมบอกเลยว่าเป็นการส่งที่ รู้สึกว่าโกงขึ้นเยอะนะครับ แล้ว meta นี้จะเป็นกลายเป็น meta เปิดโหม่งอย่างสมบูรณ์แบบเลยผมพูดตรงนะครับเปิดโหม่งโคตรโกงเลยมันแม่นขึ้นอ่ะ เกมรับผมก็จะพยายามแบบยืนโซนซะมากกว่าแล้วก็ใช้เพื่อนบีบเอานะครับ แบ็คแฮมโดนเปิดแน่โอ้โหเข้าบอลเข้าบอลพลาดเหรอโดนไหมเนี่ย โอเคครับได้อยู่ครับ ไปครับเกมบุกของเราครับดูโรนัลโดผมนะ ไม่มีผลเลยครับผมดูความเร็ว โรนัลโดโอ้โห แม่งกำลังกูจะโม้ความเร็วเลยนะครับ โดนวันไดวิ่งแซงเฉยเลยโอ้โหโรนัลโด จ่ายมาก็ไปแค่ เนี่ยผมว่าแหมมันมันไม่ได้อยู่กับค่าความสนิทโค้ชเลยอะ มันอยู่กับตัวนักเตะมากกว่าครับบางจังหวะมันจะเอ๋อมันก็เอ๋อนะครับโอ้โห ผมกดยิงหลอดม่วงแล้วมันไม่ยอมไม่ยอมง้างครับทุกคน มันต้องให้ไอ้จับบอลก่อนนะมันถึงจะง้างอ่ะ โอ้ยส่งผิดตัว
Quite right, his teammates are
เห็นไหมครับโรนัลโดผมก็ยังวิ่งทะลุทะลวงดีเหมือนเดิมครับไม่มีผลอะไรเลยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยอะ ถ้าผมยิงธรรมดามันยิงไปแล้วนะครับอันนี้ผมกดยิงหลอดม่วงครับหลอดม่วงเนี่ยมันจะต้องเอ่อมีระยะที่แบบได้ง้างเท้านานพอสมควรเลยนะแต่มันยิงแรงนะครับ เกมภาคนี้เหมือนจะค่อยๆต่อบอลนะครับ โอ้โหเอาสวยเฉย โรนัลโดจ่ายบอลสวยโอ้โหไม่เอาแล้วผมไม่ยิงหลอดม่วงแล้ว <laughs> หลอดม่วงนี่ต้องแบบเจอพวกที่ไม่บีบบอลอะแล้วเวลายิงนะครับมันจะ โหแบบได้ใส่เต็มข้อนะครับไปเดอะบอย แบบนี้อ่ะแบบนี้หลอดม่วงแบบนี้โอ้โหชนคานครับโอ้โหเควินเดอะบอยครับ โอ้โหนี่ขนาดเปิดภาพสุดทำไมมันไม่สวยเลยวะ ผมแม่งเหมือนหัวอะไรก็ไม่รู้แอฟโฟเหรอ ไปครับ เบคเคนบาเออร์ เอ้ย เบคแฮม นี่เนี่ยช้า ไปครับโดวิ่งอีกแล้ว แต่ว่าภาคนี้ผมรู้สึกว่านักเตะวิ่งไม่ค่อยสุดนะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะสไตล์ possession ก็ได้นะครับถ้าอยากให้มันวิ่งสุดอาจจะต้องไปเล่นเอ่อ quick counter นะครับคือสไตล์สวนกลับนะล้ำหน้าครับ อาจจะต้องเปลี่ยนไปเล่น quick counter นะครับเพื่อให้นักเตะสวนกลับเร็วนะมันจะได้วิ่งทำช่องเองนะครับแต่ภาคนี้รู้สึกว่า อ่าผมไม่รู้นะว่าเป็นเพราะสไตล์ possession หรือเปล่าเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเล่น quick counter นะครับเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ อ่าครับผมเบคแฮม ไหนขึ้นมาครับโรเบโตคาร์ลอส ตะบอลได้ครับ จังหวะสวนกลับครับผมจ่ายมาให้โรนัลโดครับเบิ้ลครับแล้วโดนโดวิ่งทำช่องอีกแล้วโอ้โหส่งช้า ส่งไปไอ้ยงครับเอาได้เฉยครับ แล้วจังหวะนี้พี่โดได้ยิง stunning shot โชว์โอ้โห โคตรคมครับ stunning shot ครับลูกนี้คริสเตียโนโรนัลโดครับเป็นยังไงครับไม่มีผลเลยผมบอกแล้วว่าว่า ค่า play style นะครับแค่เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยขึ้นไปนี่ก็แบบทำให้นักเตะวิ่งดีแล้วนะครับผมมันขึ้นอยู่กับ ค่า play style มากกว่านะครับค่าความสนิทโค้ชก็คือแบบความสนิทโค้ชทำให้นักเตะกับโค้ชรวมเป็น play style นะครับก็คือ ค่าทีมอ่ะค่าทีมอ่ะเออเรียกง่ายๆคือค่าทีมนะครับยิ่งค่าทีมเยอะนะครับนักเตะก็จะยิ่งเล่นดีขึ้นนะครับผม ไปครับโดอ่ะตอกส้นมาลูกนี้ โอเคครับผมจบครึ่งแรกไป ริโอเนลเมสซี่ครับ สำหรับคนอื่นผมไม่ทราบนะครับว่า คิดยังไงนะแต่สำหรับผมคือ เราสามารถแบบ balance ได้ก็คือเช่น เราอัพกองหลังเป็นเก้าสิบเก้า สี่ตัวนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนลดพลังของ The Boy จากเก้าสิบอ่าจากไอ้ตรงเนี้ยความสนิทโค้ชเก้าสิบให้เหลือสักแปดสิบนะครับแล้วก็เอาไปอัพเป็น status นะครับ The Boy ก็จะมีพลังที่เก้าสิบแปดแต่ของผม อัพอันนั้นไปหนึ่งกันเลยบอยก็เลยไม่ขึ้นเก้าแปดก็เลยเป็นเก้าเจ็ดนะครับ โยนครับก็เหมือนกันนะครับเนี่ย ผมเอามาอัพแค่เก้าสิบนะครับมันก็เลยขึ้นร้อยได้เมสซี่เก้าสิบก็เลยขึ้นร้อยได้นะครับก็คือไม่ได้อัพตันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่ามันอัพไอเนี้ยไม่เก้าสิบเก้าแล้ว ทำไมถึงทำให้ แบบนักเตะอัพอีกแบบหนึ่งถึงมีพลังเพิ่มขึ้นมาได้อันนี้ก็น่าสงสัยนะครับผมก็เลยคิดว่า ไม่น่าจะเกี่ยวกับไอ้นี่แล้วนะครับกับ position ของนักเตะนะครับอาจจะขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะอัพ ยังไงอะเรียกว่า อัพตัวที่เราไม่คิดว่าเราใช้มากนะครับให้ตันไปเลยเพื่อดึง balance ทีมแล้วก็เน้นตัวที่เราชอบหรือว่าตัวที่ เป็นตัวแบกที่อยากให้ status โหดๆนะครับก็เน้นไปเลยนะประมาณนั้นนะครับผมคิดนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอเขายืนยันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับผมผมถือว่า ไม่มีผลกับผมนะเรื่อง ข้อความสนิทโค้ชของนักเตะนะครับ อย่างน้อยๆทำให้ทีมเอ่อ เพย์อะทีมทีมเพย์เออนะครับผม เพย์สไตล์เออ เรียกไม่ถนัดปากเลยวะ เรียกเป็นอ่าค่าทีมนะครับอย่างน้อยทำให้ค่าทีมมันขึ้น กระสักเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดขึ้นไปนะครับผมก็ว่านักเตะไม่เอ๋อแล้ว แค่นี้นะครับผมก็วิธีการทำง่ายๆนะครับ ล้ำได้ครับ ไปครับโรนัลโดโอ้โหกระแทกลูกนี้ไม่ฟาวเฉย อ่ะเขาไม่เล่นแล้วอ่ะ อ่ะเขาไม่เล่นแล้วขอลองยิง stunning shot ระยะนี้เลยแล้วกันโรนัลโดเท้าซ้ายครับโอ้โห ก็ stunning ก็ยิงแรงครับแต่ว่าทิศทางก็ไม่ได้โกงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะทำให้ยิง เข้าง่ายๆนะครับ อันนี้ผมผมลองเล่นมาผมว่ายิงลูกนอกกรอบแม่งเข้าโคตรบ่อยนะครับ โยนคาฟูยิงลูกเลียดนอกกรอบ stunning shot ครับจะไปโยนครับซะแล้วเมื่อกี้นี้ นี่ครับผม stunning shot นอกกรอบนะครับ ลูกสูตรลูกสูตร
The keeper deserves some sympathy there. He may not have seen that until too late.
เขาน่าจะออกแล้วมั้งเนี่ยเขาน่าจะไม่เล่นแล้วครับรู้สึกว่าตัวเขาไม่ขยับแล้ว อ้าวเล่นอยู่นี่หว่าเออแล้วเมื่อกี้ทำไมหยุดนิ่งอะ
Very comfortable.
เนย์ม่าร์ครับ จ่ายขึ้นมาโรนัลดินโญ่ งัดลูกนี้
With that Dink over the top.
เดี๋ยวให้โรนลโดวิ่งทำช่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะโยนแบบ
It's Beckham.
อ้าวช้า
Physical challenge.
กว่าแม่งจะจ่ายได้นะครับ ถ้าไม่ว่างจริงๆ จ่ายลูกแบบ stunning ไม่ได้นะครับ
And he's lost his man here.
อ้าวโอ้โหทำไมไม่ส่งอ่ะ ผม ผมอุตส่าห์วิ่งไปทางนู้นแล้วเนย์ม่าโคตรโล่งนะครับ เขาไม่ส่งเนย์ม่าครับ เขายิงเองเฉย
Ask for much more than that.
มาครับเมสซี่ครับ ลองเล่น skill หน่อยครับ double touch มาสวยครับผม เมสซี่กระชากครับ มาจังหวะนี้ชะลอแล้วตัดเข้าในครับ โอ้โหจาน ไม่ฟาวเฉยยังแค่
Defending his corner stubbornly, stood up very well to his man.
ไปครับไปครับ จ่ายขึ้นมาโรนัลโดครับ โอ้โห จะเล่นเร็วครับ โรนัลโดผมเริ่มหมดหลอดแล้ว โรนัลดินโญ่ข้ามฟากมาครับ แบ็คแฮม โอ้ย โอ้โดนแบ็คแฮมหลอก จ่าย stunning ลูกนี้มา แทงช่องแบบ stunning shot โอ้โห มันไม่เห็น มันไม่เห็นจะทะลุเลยอะ ผมว่ามันต้องรอนักเตะแบบหลุดจริงๆอะจริงๆผมว่าจ่ายแบบปกติดีกว่านะสำหรับผมอะ ไอ้พวก stunning shot อะไรพวกเนี้ย มันใช้เวลาการคำนวณเยอะเกินไปหน่อยครับ ผมว่าจ่ายปกติน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ อันนี้เปิดหม่งโกงครับ ผมบอกเลย เปิดหม่งง่ายครับแผ่นเนี้ย ดูดิ เปิดง่ายเกินไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดมันก็เข้านะครับ เดี๋ยวลองเปิดหม่งบ้าง
Now to make their substitution, it's been on the cards for a few moments now.
ได้ปะวะ แย่งมา แย่งมา อ้าว ออกละ สายแย่งได้
Suppose it did need a little change. Barcelona give themselves a chance of a fairy tale finish.
เออ อ้าว อ่ะ อะไรวะเนี่ย <laughs> อยู่กับทุ่มให้ผมครับ โห นักเตะผมหมดแล้วอะ ภาคนี้รู้สึกว่าแม่งพลังหมดไวไปหน่อยครับ หมดเวลา เรียบร้อย หมดเวลาครับ อ่าล้ำหน้า โอเคครับผมนี่นะครับผมก็เป็นบทพิสูจน์ว่า
Referee looks at his watch and
ค่า ความสนิทของโค้ชนะครับ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้อง เก้าสิบเก้า ทุกตัวก็ได้นะครับ เฉลี่ยเอานะครับ คือดึง balance ให้เพื่อนนะครับ ในทีมนะครับ อัพ เก้าสิบเก้า เพื่อให้ค่าทีมนะครับผมให้มันเต็มประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ขึ้นไปก็ได้นะครับ จริงๆแล้วโรนัลโดผมไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ เน้นเป็นพลังแล้วก็เพิ่มไปเสริมพลังความแข็งแกร่ง เสริมวิ่งไว เสริมยิงนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับผมคือผมเล่นแล้วไม่มีผลนะ ดูดิ คนอื่นเขาต้องเอ่อทีม play style นะครับหนึ่งร้อยแต่ผมไม่จำเป็นครับผมเอาแค่เก้าสิบเก้าก็ได้หรือเก้าสิบแปดก็ได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ สำหรับผมไม่มีผลเท่าไหร่นะครับโรนัลโดผม ความสนิทของโค้ชแค่หกสิบก็ยังเก่งนะครับเพราะว่า ทีม play style เก้าสิบเก้านะครับมันดึง balance จากเพื่อนเอานะครับผมโอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
Invincible.